สวัสดีคุณหนูหนูทุกคน วันนี้ Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขออนุญาต มาส่งคุณหนูหนูทุกคนเข้านอน พร้อมกับนิทานเรื่อง เรื่องเล่าของพยูน นักก้นบึ้งใต้ท้องทะเลลึก ที่ซึ่งแสงอาทิตย์ไม่อาจสาดส่องลงมาถึง ได้มีพยูนน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าไดโอถือกำเนิดขึ้น ไดโอเป็นพยูนที่มีดวงตากลมโตสีดำสนิท ผิวหนังสีเทาอ่อนนุ่ม มีความละมุนมือเมื่อได้สัมผัส ไดโอเติบโตมา ในครอบครัวพยูนที่อบอุ่นและมีความสุข เสียงร้องของพ่อและแม่ ของไดโอดังก้องกังวานในผืนน้ำ เป็นดั่งเพลงกล่อมที่แสนไพเราะ พวกเขาอาศัยอยู่ในแนวปะการัง อันอุดมสมบูรณ์ ปะการังใต้ทะเล ได้โบกสะบัดไปตามกระแสน้ำ ราวกับว่าเป็นทุ่งหญ้าทะเลสีเขียวมรกต ที่นี่เป็นแหล่งอาหาร อันโอชะของครอบครัวพยูน เมื่อไดโอโตขึ้น พละกำลังของเธอเพิ่มมากขึ้น ความอยากรู้อยากเห็นก็ทวีคูณ เธอเริ่มออกสำรวจโลกกว้างใต้ท้องทะเลอันลึกลับ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ไดโอแหวกว่ายไป ตามแนวปะการังหลากสีสัน ที่เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่นับไม่ถ้วน เธอได้พบกับปลาหลากหลายชนิด ที่มีลวดลายสวยงามราวกับภาพวาด เช่นพบปลาการ์ตูนสีส้มสดใส ที่ซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเล ปลานกแก้วสีฟ้าคราม ที่ว่ายแทะเล็มแนวปะการัง ฝูงปลาเล็กปลาน้อย ที่แหวกว่ายรวมกันอย่างเป็นระเบียบ และไดโอยังได้พบกับสัตว์ทะเลอื่นๆที่น่าสนใจ ทั้งเต่าทะเลตัวใหญ่ ที่ว่ายน้ำอย่างสง่างาม ปลาหมึกที่เปลี่ยนสีสัน ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไดโอเรียนรู้ที่จะหาอาหารด้วยตัวเอง โดยการแทะเล็มหญ้าทะเล เธอเรียนรู้ที่จะหลบหลีกภัยอันตรายจากสัตว์นักล่าที่ตัวใหญ่กว่า และที่สำคัญ เธอได้สร้างมิตรภาพกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆใต้ท้องทะเล ทำให้ชีวิตของเธอไม่เหงา และเต็มไปด้วยความสุข วันหนึ่งขณะที่ไดโอกำลังสำรวจบริเวณแนวปะการัง เธอได้พบกับสิ่งประหลาดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน นั่นคือเธอได้พบกับมนุษย์กลุ่มหนึ่ง พวกเขามาสำรวจท้องทะเล ด้วยยานพาหนะขนาดใหญ่ ที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ประหลาดเหล็ก ไดโอรู้สึกหวาดกลัว แต่ด้วยหัวใจดวงน้อยเต้นระรัว เธอพยายามหลบซ่อน อยู่หลังก้อนหินในแนวปะการัง แต่ในเมื่อความอยากรู้อยากเห็น ได้มีมากกว่าความกลัว แล้วเธอสังเกตเห็นว่ามนุษย์เหล่านั้น ไม่ได้มีท่าทีคุกคาม หรือทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆในทะเล ไดโอ จึงเริ่มที่จะไว้ใจพวกเขามากขึ้น เธอแอบมองพวกเขาจากระยะไกล ด้วยความสงสัยใคร่รู้ ในมนุษย์กลุ่มนั้น มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อสายทาน สายทานเป็นเด็กที่มีหัวใจที่อ่อนโยน และรักในสัตว์ทุกชนิด เมื่อสายทานได้เห็นไดโอ แหวกว่ายอย่างสง่างาม เธอรู้สึกประทับใจในความน่ารัก และความอ่อนโยนของพยูนตัวน้อย สายทานจึงได้เริ่มที่จะศึกษา เกี่ยวกับพยูนอย่างจริงจัง เธอได้อ่านหนังสือ ดูสารคดี และสอบถามผู้เชี่ยวชาญ จนกระทั่งเธอได้รู้ความจริงที่น่าตกใจว่า พยูนเป็นสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนม ที่ใกล้สูญพันธุ์ เนื่องด้วยจากการถูกล่า การสูญเสียแหล่งอาหาร และมลพิษทางทะเล สายทานรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ได้รับรู้ เธอเป็นห่วงไดโอ และเพื่อนพยูนของเขาเป็นอย่างมาก เธอตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อปกป้องพยูนให้พ้นจากภัยอันตราย เธอเริ่มรณรงค์ให้ผู้คน ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พยูน โดยการพูดคุยกับเพื่อนๆ และคนในชุมชน เธอเริ่มจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การเก็บขยะตามชายหาด เพื่อลดมลพิษที่ไหลลงสู่ทะเล การปลูกหญ้าทะเล เพื่อเพิ่มแหล่งอาหารให้กับพยูน และการให้ความรู้ แก่เด็กๆเกี่ยวกับพยูน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ความพยายามของสายทาน ได้รับความสนใจและการสนับสนุน จากผู้คนจำนวนมาก หลายคนเริ่มตระหนักถึงปัญหาและเข้าร่วมกิจกรรมของเธอ แต่ถึงกระนั้น ก็ยังมีคนบางกลุ่ม ที่ยังคงทำร้ายพยูน พวกเขาจับพยูนไปขายเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยง ให้กับผู้ที่ขาดความเข้าใจในธรรมชาติ หรือฆ่าพยูนเพื่อเอาเนื้อและหนัง ซึ่งเป็นการกระทำที่โหดร้าย และผิดกฎหมาย ไดโอและเพื่อนพยูนต้องเผชิญกับอันตรายมากมายในท้องทะเล พวกพยูนอาจถูกจับด้วยอวนที่ชาวประมงวางไว้โดยไม่ตั้งใจ ถูกเรือยนต์ที่วิ่งด้วยความเร็วสูงชน จนได้รับบาดเจ็บ หรือถูกคุกคามจากนักล่า ที่หวังจะแสวงหาผลประโยชน์ สายทานไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และความยากลำบาก เธอได้ทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง เพื่อปกป้องพยูนที่เธอรัก เธอได้ร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล และองค์กรอนุรักษ์สัตว์ป่า เพื่อศึกษาพฤติกรรม และจำนวนประชากรของพะยูน เพื่อจะสร้างเขตคุ้มครองพะยูนที่ปลอดภัย และเพื่อผลักดันให้มีการบังคับ ใช้กฎหมายที่เข้มงวดขึ้น เพื่อลงโทษผู้ที่ทำร้ายพะยูน ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม อย่างไม่ย่อท้อของสายธาร และความร่วมมือจากผู้คนจำนวนมาก ที่เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ ในที่สุดจำนวนพะยูน ในท้องทะเลก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ไดโอ และเพื่อนพะยูนของเธอ มีชีวิตที่ปลอดภัย และมีความสุขมากขึ้น พวกเขาแหวกว่ายอย่างอิสระ ในท้องทะเลสีคราม โดยมีแนวปะการัง เป็นบ้านอันอบอุ่น และมีทุ่งหญ้าทะเล เป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวของไดโอและสายธาร กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนหันมาใส่ใจ และร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ทะเลที่น่ารักเหล่านี้ตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การตระหนักถึงคุณค่า ของชีวิตทุกชีวิต และการร่วมมือกัน อนุรักษ์ธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อที่จะให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิด สามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขอให้คุณหนูๆทุกคน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ